ชาเลตด่าพี่คนนี้หน่อยค่ะเหมือนพี่ด่าในตัวอย่าง
ไม่ไม่หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
พร้อมไหม
แค่นี้เลยเหรอคะ
หลอกสามคนเหรอ
โอเคนะ
สามคนเลยเหรอ
แม่อ้อมไหมแม่อ้อมมาแล้วแม่มาแล้ว
แม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาเลยนะคะ พร้อมค่ะ
ก่อนอื่นเลยโอ้ทุกคนชื่นชอบโชว์มากเลยรู้สึกไงบ้างที่โชว์
อาโชว์ค่ะลูกสาว
จะเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะก่อนก่อนก่อนแล้วกันนะคะก็เป็นอะไรที่ท้าทาย
อ่ะอิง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 เลย ค่ะ
แล้วก็มันมีความเปรี้ยวความสะใจ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆในในในซีนที่จะต้องมีใน อี พี แรกนะคะสำหรับบางกอกคณิกาก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกัน
หนูฉีกขาเยอะที่สุดในชีวิตแล้วค่ะน่าจะที่เรื่องนี้แต่มีคนฉีกขาเยอะกว่าหนูคือด้านนู้นด้านซ้าย
เป็นไงชาเลต
ชาเป็นไง
ค่ะ คือปกติก็จะเป็นเด็กใสๆ อันนี้ก็ยกระดับความโตขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ
แล้วพี่อ้อมเห็นเห็นโชว์อยากจะโชว์บ้างไหม
อ๋ออ้อมก็ฉีกขาไม่มี
ไม่ไม่ไม่มี
ก็ไม่มีค่ะให้ลูกๆทำหน้าที่ไปค่ะเราก็เป็นผู้ควบคุม หอชาติของเราค่ะ
ว่าแต่คน
ใช้งานลูกหาเงินค่ะ
จาก teaser คนชอบท่าแบบว่าปิ่นใช่ไหมครับผมว่า
ปิดค่ะ
โอ้ดู fierce มากเลย
fierce มากเลยใช่ไหมคะการที่จะถ่ายฉากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกระทำการขอลูกสาวก่อนค่ะว่าแม่จะต้องขอถ่ายฉากแบบมีซีนคู่กับลูกทุกวันนี้ก็สามีไม่ต้องขอค่ะ ขอลูกสาว
แล้วอยากอยากให้พี่อ้อมพูดถึงน้องทั้งสามคนเลยแหละการได้ร่วมงานเขาค่อนข้างจะประสบการณ์ด้านการแสดงพี่อ้อมเก็บบ้างอย่าง
ค่ะ เอาเอาเอาพี่อิงก่อน พี่อิงนี่ไม่เคยเล่นละครเลยใช่ไหมคะ
ค่ะนี่เป็นละครเรื่องแรก
เป็นละครเรื่องแรกคือรู้ว่าเล่นมาแล้วหลายเรื่องแล้วก็เล่นดีมากเออนี่พูดจริงพูดจริงค่ะเล่นดีมากแล้วก็อินกับ character กับบทแล้วก็ มีรับส่ง กันดีมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับอิงฟ้านะคะก็คือถือว่าแบบ ไม่ได้เป็นมือมือใหม่อ่ะก็เรียกว่ามือโปรแล้วเลยสำหรับละครเรื่องแรกของเขานะคะถ้าเขาบอกเรื่องแรกนี่คือมือโปรแล้วเลยค่ะ ก้อยนี่คือแบบ
อ่ะแม่อวยหนูไปแม่
อวยค่ะอันอันนี้อวยจริงๆที่สุด เล่นดีมากอันนี้คือวันนั้นก็ชมเขาด้วยเพราะว่าอย่างมันจะมีบางอันที่เราต้องเรียกเขาตีเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีวิธีการถ่ายที่บางทีอาจจะไม่ได้รับหน้าเขาอย่างเงี้ยนะคะก็จะบอกเขาบอกว่าเก็บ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 เขาก็คือเก็บเลยเก็บพอแบบลูกอันนี้แหละตรงนี้แล้ว โละออกมาเลย
แล้วน้องเล็กสุดเหรอครับ
น้องเล็กสุดตัวจี๊ดมากอันนี้เกินเบอร์เต็มคาราเบล สุดยอดไม่น่าเชื่อว่า จะอายุเท่านี้
สู้พี่ได้ใช่ไหมลูก
อาจจะ เก่งจริงๆค่ะ
สู้กับจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เก่งมากด้วยด้วยด้วยบทมันเกินอายุนะคะ แล้วก็ด้วย action ต่างๆ character ในเรื่องคือเป็นอายุเขาแหละในเรื่องแต่ว่าด้วยการเติบโตของ inner ตัวละครมันทำให้เขาต้องต้องโตเกินตัวจริงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วย
แต่เขาก็อินแล้วก็เล่นได้ดีมาก แม่นี่ใจจะขาด
แม่จะ
เนาะพี่ฮิงเนาะใช่
สาวๆบ้านแม่นี่ทุกคน fierce หมด
Fierce ไหมล่ะ ก็ดูสิคะลูกสาวดิฉันแต่ละคนเห็นไหมคะ
เก่งทุกคนค่ะ
อ่า
เลิศทุกคนค่ะ ต้องดูแล้วค่ะบางกอกคณิกาค่ะ
<laughs> อิงฟ้าเรื่องแรกทำการบ้านหนักไหมอย่างพี่อ้อมเงี้ยพี่นกฉัตรชัยเงี้ย
พี่นกเป็นยังไงบ้างเข้าฉากกับพี่นกเอาแม่ถามให้เลย
ปรมาจารย์
เข้าฉากกับพี่นกเป็นยังไงบ้าง
ถ้าอย่างอย่างกับพี่อ้อมอย่างเงี้ยเราจะมีความแบบคุยแล้วก็มีการเล่นกันก่อนที่จะเข้าฉากหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากับพี่นกเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนคนมีของตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกกลัวจริงๆซึ่งในฉากมันก็จะต้องมีการเอ่อเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแต่ละคนคือเหมือนเป็นระดับคุณครูเลยก็ว่าได้เลยเพราะดูธรรมชาติมากๆเล่นกับพี่อ้อมก็คือเรารู้สึกเขาตัวเล็กอะแต่เขาสามารถส่งมาแล้วมันดูใหญ่อะทำให้เราดูกลัวได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นอะไรที่สนุกก็มีการทำการบ้านบ้างเตรียมตัวละคร
ค่ะ ค่ะ
ก้อยเรื่องนี้เรา key message ของเรื่องนี้อยากจะสื่อสารให้คนดูมันคืออะไรลูก
ก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันค่ะแล้วก็หลักๆเลยก็ยังไม่มีซีรีส์เรื่องไหนพูดถึงอาชีพโสเภณีแบบจริงๆขนาดนี้ก็เชื่อว่าบางกอกคณิกาจะเด่น
ชาเลต
หลักๆเราอยากเลือกผู้หญิง
เออค่ะ
ชาเลตหลังพอแบบตัวอย่าง teaser ออกไปแบบ feedback เป็นยังไงบ้างลูก
ก็หลายคนอาจจะเห็นเป็นอีก character หนึ่งโดยปกติทั่วไปก็ปกติก็เล่นดราม่าแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องบทที่มันรุนแรงมากขึ้น แล้วก็เอ่อ message ที่ส่งไปอาจจะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นกับ point ของเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับความอลังการของทุกๆทีมทุกๆฝ่ายทั้งฝ่ายภาพเสียงเอ่อ costume set design ทุกอย่างทุกคนเต็มที่มากหนูว่าภาพรวมมันเลยออกมาดูดี ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน
เมื่อกี้คุณละฟ้าบอกแล้วว่าเรื่องที่จะประเดิมถ่ายเป็นเรื่องแรกเลยคือเรื่องบางกอกคณิกาให้อ่ะอิงฟ้าฝากกับแฟนๆให้รอชมเรื่องนี้
ได้ค่ะก็คือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าโหดมากๆก็ว่าได้สำสำหรับหนูนะแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนตั้งใจไม่ว่าจะเป็นสถานที่ costume หรือว่าทุกอย่างมันมันบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายเลยโดยเฉพาะเรื่องของสถานที่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพอเราเห็นขนาดเห็นแค่ teaser อะเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็หายเหนื่อยเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยโดยเฉพาะเอ่อแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่อยากเห็นผลงานด้านการละครอะไรอย่างเงี้ย เอ่อในเรื่องเนี้ยสำหรับฟ้าฟ้ารู้สึกว่ามันมันสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวละครตัวนี้มากเลยแล้วก็ทุกๆคนก็คือจะมี character ที่มันยากมากขึ้นรู้สึกว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้สนุกแล้วก็เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของโสเภณีหรือว่ากะหรี่
ค่ะ
ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เนาะ
ค่ะก้อยก็ได้หายเหนื่อยไหมจากเห็น feedback คน งานในกับโซเชียลแล้วก็วันนี้ที่เขาดูหายเหนื่อย
happy ค่ะ จริงๆ เราเพิ่งดู teaser ก่อนหน้านั้นแค่แบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเรารู้สึกว่าเออแรงที่มันลงไปแล้วมันออกมาเป็นภาพมันสวยงามมากแล้วก็ดีใจค่ะ happy ที่คนชอบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้พี่อ้อมทิ้งท้ายประโยค
ได้เลย
จริงพี่เคยพึ่งท้ายประโยคว่า
กะหรี่ไปแล้วเป็นตลอดชีวิต
พี่อ้อม
ออกทีวีไม่ได้
ได้ไหมอะ
ไม่ได้ออกทีวีไม่ได้